เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณอยู่ในจังหวะขาขึ้น แถมยังมีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาอีกด้วย เรื่องของการงานความสำเร็จเรียงแถวเข้ามาเลยจ้า โดยเฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์ที่ทำงานกับคนหมู่มากก็จะปังเป็นพิเศษ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ หากมีปัญหาก็ไม่ต้องกังวลใจ เพราะอีกไม่นานก็จะกลับมารักกันดังเดิม ส่วนคนโสดยังโสดแต่มีความสุขดีไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ดวงดีไม่ผิดหวัง ดวงมีเกณฑ์รับทรัพย์เงินไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานมีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากโปรเจกต์ใหม่ที่ค่อนข้างท้าทายความสามารถ ซึ่งมันจะยากในช่วงแรกและเหนื่อยเอามากๆเช่นเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ออกมาดีอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่แค่คำพูดบางคำอาจทำให้คุณและคนรักคิดมากและน้อยใจกันได้ ส่วนคนโสดมีภาระงานค่อนข้างหนัก จึงทำให้ไม่ได้คิดเรื่องของความรักเลย สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินนี้เป็นช่วงปลดล็อกตัวเอง อยากหาซื้อของขวัญเป็นรางวัลให้กับตัวเองบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างดี แม้จะมีปัญหาต้องแก้ไขเฉพาะหน้ามากมาย รับดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ จึงทำให้ไม่มีเวลาเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แต่ยังเข้าใจกันดี ส่วนคนโสดอาจจะเจอคนเข้ามาก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรนัก สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินช่วงนี้หากใครมองหาที่จะลงทุนนำให้ลงทุนระยะยาวมากกว่าระยะสั้นจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า เรื่องของการงานช่วงนี้การงานค่อนข้างถาโถม มีงานเจาะคิว เรียงหน้าเข้ามาหาคุณเป็นจำนวนมาก แต่สุดท้ายแล้วคุณก็รู้สึกสบายใจ เพราะยิ่งมีงานมากเท่าไหร่ก็มีเงินมากเท่านั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่สูงเกินอายุ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปอย่างราบรื่นมาก ส่วนคนโสดมีคนใกล้ตัวแอบชอบตัวคุณแต่ไม่กล้าบอก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินเรียกได้ว่าดวงดีมากๆ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด งานเสริมก็ลองทำเล่นๆขำๆ แต่กลับกลายเป็นรายได้ดี ของการงานมีความเจริญก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด เพราะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังโดยคุณไม่รู้ตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันให้ไปสู่ความสำเร็จ ส่วนคนโสด คนที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณในทุกๆครั้งนั่นแหละอาจจะกลายมาเป็นรักแท้ของคุณได้ วันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้เหมาะสมกับการวางแผนการลงทุน หากแบ่งเงินที่ทำมาออกมาเพื่อการลงทุนแล้วจะส่งผลให้คุณร่ำรวยในอนาคต ของการงานคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เรียกได้ว่าทุกอย่างดำเนินไปตามแผนที่คุณวางไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างเชื่อใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น ส่วนคนโสดยังต้องการเวลาพิสูจน์กันและกันอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายบ้าง แต่ไม่มากนักสักเท่าไหร่ ไม่เป็นปัญหาที่กระทบ เพราะคุณหาเงินเก่งมาก เรื่องของการงาน การงานค่อนข้างหนักและเหนื่อยสำหรับคุณในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แต่เป็นเรื่องที่ดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักอาจจะเกิดอาการน้อยใจจากความไม่ใส่ใจของคุณ ส่วนคนโสดอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมในการสละโสด ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ